โอเคยังคะโอ้ยกล้องมันอย่างเงี้ย Hello สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแจ็คอีกแล้วนะคะจากช่อง9684นะคะวันนี้แจ็คก็ จัด ฉากหลังใหม่เนาะเป็นองค์เป็นแบบนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปซึ่งวันนี้แจ็คก็ วันนี้นะคะแจ็คก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ แจ็คเนี่ย ได้ทำการเช่าบูชา กุมารทองนะคะมาเลี้ยง ซึ่งแจ็คก็ขอเล่าเท้าความไปเลยนะคะว่าแจ็คเนี่ยได้เริ่มศึกษากุมารทองมาตั้งแต่ ช่วงที่แจ็ค ได้เช่าบูชาพระแม่กาลีมานะคะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยแจ็คมีความรู้สึกว่าแจ็คขายของยากมากๆอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงโควิดด้วยแจ็คก็เลย อยากจะหาแบบที่พึ่ง <laughs> ที่พึ่งพิงนะคะยามแบบว่า ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขายของของแจ็คเนาะณตอนนั้นแจ็คก็เลยตัดสินใจว่าแจ็คจะเช่าบูชาอะไรมาดี ตอนนั้น แจ็คก็คิดอยู่2อย่างก็คือพระแม่รัศมีแล้วก็กุมารทองนี่แหละแต่ตอนนั้นแจ็คก็เริ่มศึกษาทั้งพระแม่รัศมีแล้วก็ทั้งกุมารทองด้วยก็ศึกษาพระแม่รัศมีไปสักพักนึงก็ยังไม่ใช่เวของเราเว้ยก็เลยไปศึกษากุมารทองก็ได้มาข้อมูลก็ประมาณนึงก็แบบสะสมนู่นนี่นั่นว่ากุมารทองก็มีหลายสายนู่นนี่นั่นแล้วก็ มีหลายวัตถุดิบ ในการปั้นในการทำก็มีหลายแบบแล้วก็ มีหลายแบบ texture มีหลายสายเทพสายพลายแล้วก็สายแบบ สายผีเลยก็มีอะไรประมาณนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่น่ากลัวนะถ้าเกิดเราจะ เช่าบูชาสิ่งนี้มาในบ้านเรา ก็เลยแบบชั่งใจอยู่นานว่าแบบฉันคงยังไม่สามารถที่จะเลี้ยงเขาได้นะตอนนั้นก็เลยแบบพักโปรเจกต์การบูชากุมารทองไปก่อน <laughs> แล้วก็ซื้อองค์เทพนู่นนี่นั่นมาบูชาอะไรอย่างเงี้ย โอเคขออ่านสคริปต์ก่อนนะ แล้วแจ็คก็แบบได้แจ็คก็เลยตัดสินใจแล้วว่าแจ็คก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคมันคงถึงช่วงเวลาที่แจ็คสามารถบูชากุมารทองได้แล้วเพราะแจ็คมีความรู้สึกว่าแจ็คอยากจะบูชากุมารทองด้วยใจของแจ็คจริงๆคือที่แจ็คพูดนี่ก็คือว่าแจ็คอยากจะบูชาเขา ด้วยความรักของแจ็คจริง <laughs> ด้วยความรักของแจ็คจริงๆ ไม่ได้บูชาเพื่อหวังผลประโยชน์ หรือแบบให้แบบขายของดีๆหรืออะไรยังไงโอเคถึงแม้ว่าแวบๆนึงมันอาจจะมีบ้างแต่มันก็มีน้อยกว่าตอนช่วงนั้นคือช่วงนี้แจ็คก็มีความรู้สึกว่าแจ็คสนใจในกุมารทองนะแล้วก็มีความรู้สึกว่ากุมารทองมันวิเศษนะอะไรประมาณเนี้ยแจ็คก็จะ อันนั้นมากกว่าณตอนนั้นโอเคเนาะแล้วก็จะพูดถึงว่าแจ๊คได้ ข้อมูลนี้มาจากไหนเนาะแจ๊คก็ไปศึกษาในอินเทอร์เน็ตใน Google ก็ search ไปหากุมารทองแล้วก็ search หาข้อมูลทางกลุ่ม Facebook ก็จะมีกลุ่ม ที่มันเกี่ยวกับกุมารทองมากมายไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม เยอะเยอะมากๆคือ search ไปหาแล้วก็จะมีแบบกลุ่มที่เขาแบบ ทั้งเปิดเช่าบูชาทั้งสอบถามเรื่องราวต่างๆแล้วก็ทั้งแบบเปิดประสบการณ์ในการเลี้ยงกุมารทองก็มีซึ่งแจ็คก็มีกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่แจ็คไว้วางใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็นกลุ่มที่แบบให้ความรู้แล้วก็มีสาระมากนั่นก็คือกลุ่ม อะไรวะจำไม่ได้ search ก่อน นั่นก็คือกลุ่มคนรักกุมารทองนะคะเป็นกลุ่มที่โอเคมากๆทุกคนแบบว่าให้ความรู้แล้วก็ ให้ประสบการณ์ในการแบบว่าเลือกซื้อในการตัดสินใจนะคะจะก็ได้รู้อะไรหลายๆอย่างจากกลุ่มนี้นะคะซึ่งเป็นกลุ่มที่ดีมากๆจะก็ถ้าเกิดใครสนใจก็เข้าไปแวะชมกลุ่มนี้ได้เนาะก็อย่างที่แจ็คบอกมาข้างต้นเนาะว่าแจ็ค ได้สนใจกุมารทองจากการที่แจ็คเนี่ย ประสบปัญหาการขายของยากตอนช่วงโควิดเนาะแจ็คก็เลยอยากจะศึกษาว่าจะมีแบบเครื่องรางของขลังอะไรไหมที่แบบจะสามารถช่วยแจ็คขายของได้แล้วก็ช่วยแจ็คแบบว่าทำให้ลูกค้ามาซื้อแจ็คตอนนั้นแจ็คก็ศึกษา อย่างที่บอกว่าศึกษาอยู่2อย่างก็คือพระแม่ลักษมีที่ช่วยเรื่องเงินทองแล้วก็กุมารทองเนาะซึ่งณตอนนั้นก็คือพระแม่ลักษมีเนี่ยจะมีความรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่เวของแจ็คแจ็คก็เลยว่ายังไม่ เอาพระแม่ลักษมีมาบูชาเพราะว่าอย่างที่แจ็คพูดไปก็คือแจ็คไม่อยากจะ บูชาอะไรเยอะเพราะว่าแจ็ครู้สึกว่าเดี๋ยวแจ็คจะต้องย้ายบ้านแล้วแล้วมันจะขนลำบาก <laughs> ซึ่ง แจ็คก็ยังไม่บูชากุมารทองนะตอนนั้นด้วยเพราะว่าแจ็คยังรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะต้องเปิดใจแล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะต้องแบบ บอกครอบครัวซึ่ง ในทางบ้านของแจ็คเนี่ยมีความ กลัวผีกันยกบ้านเลยไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่แล้วก็น้องก็คือกลัวผีกันหมดซึ่งกุมารทองก็คือเป็นวิญญาณ ที่เขาปลุกเสกเข้ามาใส่ในรูปปั้นถูกไหมซึ่งนั่นก็คือเป็นวิญญาณวิญญาณก็คือผีซึ่งการที่ <laughs> ขนลุก <laughs> ซึ่งการที่จะเอาผีเข้าบ้านเนี่ย คือก็ต้องให้แบบครอบครัวแบบยอมรับก่อน ซึ่ง ที่จะแบบศึกษามานู่นนี่นั่นก็พยายามพูดบอกแม่ตลอดว่าแจ๊คก็อยากจะเลี้ยงกุมารทองนะ ถ้าเกิดกุมารทองเนี่ยก็จะช่วยเราทำมาหากิน จะช่วยเราแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็พูดพยายามพูดกล่อมแม่ต่างๆนานา จนรู้สึกว่าแม่เนี่ยมีความรู้สึกเปิดใจแล้วก็รู้สึกแบบ กุมารทองก็ไม่ใช่แบบอะไรขนาดนั้น โรแม่ก็เลยแบบเดี๋ยวแม่ก็คงจะเปิดใจรับ ซึ่งณวันนี้ก็คือแม่เปิดใจรับแล้ว ก็เลยตัดสินใจเช่ากุมารทองมาบูชาเนาะ ก็คือองค์ที่อยู่ข้างหลังแจ็คนี่เลย วันนี้เป็นวันที่ 20 กันยายน ได้น้องมา วันแรกเนาะ ก็ ถือว่าเป็นวันเกิดของน้องเลยละกัน แต่ที่แจ็คได้มาเนี่ย คนที่เขาปล่อยเช่าเนี่ย ก็คือเขาบอกว่าเขาได้มาอีกต่อหนึ่ง แล้วทีเนี้ยเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาอยากปล่อย ซึ่งแจ็คก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงอยากปล่อยเขาแจ็คก็ถามเขาว่าน้องเนี่ยลูก <laughs> ขออนุญาตเรียกเขาว่าลูกนะ ก็คือลูกเนี่ยอยากจะมาอยู่กับแจ็คไหม เพราะว่า แจ็คก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกอ่ะอยากจะมาอยู่ไหม เพราะว่า ถ้าเกิดเขาไม่อยากมาอยู่ก็คือไม่ต้องมาก็ได้ เพราะว่า เผื่อเขาแบบติดคนคนนั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาเลือกเจ้าของ ถ้าเกิดว่าเขาอยากอยู่กับใครเขาก็จะให้คนนั้นน่ะมาเช่าบูชาเขา ซึ่ง แจ็คก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนขายอยากขายหรือเปล่า เอ้ย คนขายอ่ะ คนเช่าบูชาอยากเช่าหรืออยากปล่อยหรือเปล่า แต่ว่า ตอนที่แจ็คเห็นกุมารทอง เห็นลูกคนนี้ก็คือแจ็คมีความรู้สึกว่าแบบแจ็คถูกโฉลกแล้วแจ็คก็อยากจะเช่าบูชาองค์นี้ ซึ่งตอนนั้นแจ็คก็มีกำลังที่จะเช่าบูชาแล้วแจ็คก็เลยตัดสินใจที่จะเช่าบูชาองค์นี้เนาะ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่สำหรับแจ็ค แจ็คก็ศึกษาข้อมูลมาเบื้องต้นแล้ว <laughs> ตัดสินใจเช่าบูชาละ ก็คงไม่มีอะไร เพราะว่า ก็ถามเขาว่าเป็นกุมารทองแบบไหน เขาก็บอกว่าเป็นกุมารทองเทพ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค เป็นเทพก็คงจะ ไม่ได้ดุมาก โอเคเนาะ แจ็คก็จะมาพูดบอกกล่าวกับทุกคนว่าแจ็คได้ทำการเช่าบูชากุมารทองแล้วนะคะ <laughs> ซึ่งเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับแจ็คเลยนะคะ ซึ่งยังไงแล้วเนี่ยแจ็คก็ต้องขอฝากน้องนะคะ ขออนุญาตเรียกว่าลูกก็ได้ ขออนุญาตฝากลูกของแจ็คนะคะ ก็คือ ชื่อของลูกนะคะ ก็คือลูกมีทองนะคะเรียกน้องก็ได้อะมันตังหงิดตังหงิดปาก น้องมีทองนะคะ เป็นน้อง เป็นลูก เป็นลูก ที่แจ็คเลี้ยงขึ้นมานะคะน้องมีทองนะคะ ก็หลังจากคลิปนี้ปล่อยไปนะคะแจ็คก็อาจจะ บันทึกประสบการณ์ที่แจ็คได้เจอแล้วก็ได้สัมผัสถึงน้องมีทองนะคะเชื่อว่าน้องมีทองจะต้องมาแบบ มาแวะเวียนมาหาแจ็คแน่ๆเลยนะคะยังไงแจ็คก็ต้องขอฝากน้องมีทองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ ทุกคนด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube แล้วก็ช่องทาง Facebook ด้วยนะคะ วันนี้แจ็คก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้แจ็คก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแบบจริงจังอีกครั้ง <laughs> สวัสดีนะคะทุกคน บายบาย